เสียบสะเต๊ะ ยี่
วิธ
ยี่สิบโล
ี เสียบสะเต๊ะ เท่าไหร่นะคะพี่แมว
ยี่สิบโล
ยี่สิบกิโล
อืมภายในสิบนาที
ภายในสิบนาทีเสร็จ
อืมไม่เสร็จ
No. <laughs> ไม่เสร็จ
อืม
เราเราใช้สะเต๊ะ เราใส่ประมาณไม้แบบเท่านี้นะคะ ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่มาก กินแบบ เต็มปากเต็มคำ
สเต๊ะ
ดูวิธีเสียบสะเต๊ะของเรานะคะ พี่แมวเสียบสะเต๊ะแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเสียบประมาณนี้ เขาจะหมักไว้ก่อน
ที่สำคัญต้องใส่ถุงมือด้วย
หมัก หมักไว้นะคะ
รักษาความสะอาดที่นี่
ใช่
อืม
ใส่ข้างเดียว ต้องใส่ของข้างสิคะพี่แมว
ใส่ข้างเดียว ก็ใช้
นี่ก็จะได้แล้ว นะคะ ทำประมาณนี้ใช้ได้กี่อาทิตย์พี่แมว อยู่ได้กี่อาทิตย์
อาทิตย์เดียวหมด
อาทิตย์เดียวก็หมดแล้ว โอ้
ใช่ เราขายสเต๊ะนะครับ
แสดงว่าขายดี นะ อันนี้ให้ดูวิธีเสียบสะเต๊ะนะคะ สะเต๊ะไก่นะ ที่ขายที่ร้านอาหาร ที่นิวซีแลนด์นะคะ จะเสียบแบบนี้ประมาณนี้ ไม่รู้เสียบเหมือนเมืองไทยหรือเปล่า อ๋อ เมืองไทยมันไม้เล็กเนาะ นี่ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ วิธีการเสียบสะเต๊ะ เดี๋ยวขอดู สะเต๊ะไก่ขายที่ร้านอาหารนิวซีแลนด์นะคะ ไม้ประมาณเท่านี้ เราจะให้สองไม้ พร้อมกับขนมปัง นะคะ
ราคาเท่าไหร่
ราคาประมาณ
สิบสองเหรียญ
ราคาอยู่ที่ สิบสอง ดอลนะคะ เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่คะพี่แมว
สิบสองดอลก็สามร้อยบาท
สามร้อยกว่าสองไม้ <laughs> โอ้ แต่บ้านเรานี่ซื้อได้เยอะเลย
แล้วเราได้หลายไม้ยี่สิบห้าไม้ไง
แต่มัน อืม มันเป็นราคาที่นี่เนาะ
ห้าสิบ
มันก็ราคานี้แหละ นะคะ แล้วใครอยากรู้ว่า อ่า ที่นิวซีแลนด์เขา
รสชาติเป็นยังไงต้องมาชิม
เราต้องมาชิมนะแล้วก็อันนี้เป็นวิธีการเสียบสะเต๊ะไก่
อืม
ที่ขายที่นี่นะคะ จะเสียบแบบนี้เราก็มาโชว์ เราก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า เสียบกันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แต่รู้สึกว่าขายดีมากเลย ก็ต้องอร่อยมากๆแน่นอน โอเค วันนี้ไปก่อน วันนี้มาแชร์ วิธีการเสียบสะเต๊ะเท่านี้ค่ะ กับ เชฟพี่แมว
เชฟพี่แมว
กับเชฟพี่แมวนะคะ
สะเต๊ะมีขนมปังแผ่นหนึ่งหั่นครึ่งแล้วก็ราดด้วยน้ำสะเต๊ะ มีสลัดนิดนึง มีสลัดนิดนึง
วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย